Fuck you! 強く刻んで
ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่ flashback ไปถึงการออกเดทระหว่างคาตยะกับจิซึรุนะได้บอกท่านหรือเปล่าบอกคุณย่าของพวกเราคาตยะก็พูดขึ้นมาว่าพูดไม่ออกนะฉันพยายามจะบอกแล้วแต่ท่านว่าอย่างไงก็ได้พอท่านบอกมาแบบนั้นฉันก็เลยพลาดโอกาสจะบอกท่านถึงขั้นนี้แล้วยิ่งพูดยากเข้าไปใหญ่จิซึรุก็ตอบกลับว่าถ้าบอกว่าจริงกับคุณย่านาโกมิเราสองคนที่โกหกยายฉันตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายคงโดนรังเกียจแน่คาตยะก็พูดกันว่าฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกจิซุก็ตกใจเอ๊ะฉันจะปกป้องมิซึฮาระเองจากนั้นจิซุก็เขินนะแล้วก็พูดกันมาฮ่าฮ่าฮ่ายังไงล่ะอีดอกจากนั้นก็ตัดมาที่ภาพตอนปัจจุบันนะคาตยะก็พูดขึ้นว่าไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะย่าทุกคนจากนั้นก็เป็นเสียงพึมพำในใจขึ้นมาว่ามารู้ตัวอีกทีก็ลั่นคำพูดไปแล้วความเท่อะไรไม่มีสักนิดแต่แค่ความดันทุรังเท่านั้นจากนั้นคาตยะก็พยายามจะพูดกันว่ามิซึฮาระไม่ใช่คนแบบนั้นนะก็เรื่องที่คบกันน่ะมันเรื่องจริงนี่ว่าพึงพอใจระดับที่สองร้อยยี่สิบสี่สลัวสวรรค์กับเธอคนนั้นสามสิบหกคาตยะก็พึมพำในใจขึ้นมาว่าคำโกหกครั้งสุดท้ายกับการเล่นบทอัศวินได้เริ่มขึ้นแล้วจากนั้นจากนั้นคุณย่ากับพ่อของคาตยะก็ตกใจนะคิเบะก็ตกใจหาคาตยะก็พูดว่าถึงไม่ได้บอกมามิจังก็เถอะก่อนคุณซายุริจะเสียเราเราอาทิตย์หนึ่งมั้งเราเริ่มคบกันตั้งแต่ตอนนั้นเพราะงั้นจิซุรุเลยไม่มีโอกาสบอกลูกาจังที่พอได้ยินก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะอามาแบบอืมนะหัวเห็ดก็พูดมาหาคาตยะก็ยังพูดอยู่ว่าบอกยังไงมันก็แบกใช่ไหมว่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องโกหกอะไรนั่นเพราะงั้นจิซุรุไม่ได้โกหกคุณย่าซายุริจากนั้นย่าของคาตยะก็ตกใจอามาอืมนะคิเบะก็ตกใจอาอืมนะคาตยะก็ยังพูดว่านะจากนั้นคิเบะก็มองไปที่คาตยะนะคาตยะก็ทำตาเอฟเบลนะคาตยะก็ยังคิเบะก็ยังมองจ้องตาคาตยะอยู่แล้วก็ขยับมาใกล้ๆแล้วก็กระชากคอคาตยะนะแล้วก็พูดกันมาว่านี่เองรู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองทำอะไรอยู่ถ้าเองโกหกตรงนี้มันจบนะเว้ยทุกอย่างอะทุกอย่างเลยคาตยะก็อืมนะตกใจร้องไห้นะคาตยะก็ยังพึมพำใจขึ้นมาอีกว่าขอโทษขอโทษนะคิเบะรู้ดีเลยล่ะว่าแกห่วงฉันขนาดไหนไม่เคยสงสัยเลยคาตยะก็ยังพูดว่าก็บอกแล้วนี่มิซึระน่ะไม่ใช่คนแบบนั้นมิซึระหลอกทุกคนงั้นเลยอย่ามาล้อเล่นนะโว้ยคาตยะก็ยังพึมพำในใจขึ้นมาอีกว่าแต่มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วก็มีแต่ทางนี้ไม่ใช่เลยสิ่งที่ฉันทำได้นะคาตยะก็ยังพูดอีกว่ามิซึระเป็นคนดีนะดีสุดๆด้วยไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็ซื่อตรงถูกต้องคาตยะก็พึมพำในใจขึ้นมาอย่างใครจะคิดกับเราอย่างไงก็ช่างใครจะมองเป็นขยะเกยเยียวยาก็เชิญจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ถึงเรื่องราวที่จิซุรุมาขอให้ทำหนังนะคาตยะก็ยังพูดอยู่ว่าเธอรักคุณซายุริสุดหัวใจ คนที่ผิดทั้งหมดคือฉันต่างหากคาซึยะก็ยังพึมพำในใจขึ้นมาว่าฉันทนไม่ได้ที่มิซึระจะถูกมองร้ายเพราะมิซึระใจดีเธอเลยเก็บเป็นความลับให้มาตลอดก็เท่านั้นมันทนไม่ไหวแล้วไว้กลับถึงโตเกียวก็บอกว่าเลิกกันแล้วก็พอถ้าใครจะต้องโกหกคนนั้นคือเราจากนั้นก็เป็นภาพแฟลชไปถึงมิซึฮาระนะทำเป็นว่าเราเลิกกันก็แล้วกันแบบนั้นจะดีที่สุดคาซึยะพูดว่าตอนนี้ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้เธอมีแต่รู้สึกผิดเท่านั้นจากนั้นคาซึยะก็ยังพึมพำในใจขึ้นมาอีกว่าก็ตอนนั้นเราสาบานไปแล้วสาบานว่าเราจะปกป้องมิซึฮาระก็เป็นภาพแฟลชไปถึงเรื่องราวของจิซึรุนะคงโดนรังเกียจแน่ไม่ว่าเมื่อไหร่เธอก็สวยอ่อนโยนเท่ด้วยจากนั้นคาซึยะก็ร้องไห้แล้วก็พูดกันว่ามิซึฮาระจิซึรุที่เป็นคนแบบนั้นฉันรักที่สุดเลยนะคิเบะก็ตกใจนะลูกะจังก็ตกใจนะหัวเห็นก็ตกใจแล้วก็ครอบครัวของคาซึยะก็ตกใจนะทุกคนมามองกันกันใหญ่เลยจากนั้นคาซึยะก็ร้องไห้ จากนั้นมามิจังก็พูดกันมาจูบกันสิดอกมามิจังก็เข้าสู่โหมดตาเหลืองนะแล้วก็พูดกันว่างั้นก็จูบกันสิอย่าให้ต้องพูดซ้ำหลายๆรอบสิไอคนพากย์คาซึยะก็ตกใจนะที่จิซุพูดแบบนั้นนะคาซึยะบอกเอ๊ะ
ตะวันลับลาไปอยู่ที่ไหน เธอบอกกับฉันค่ำคืนจะผ่านพ้นไป แต่ถ้าในทุกๆวันมีแค่เพียงแต่สีเทาหมดและจะแสงดวงดาวเริ่มจะจางหาย เธอบอกฉันไม่มีสิ่งใดต้องกลัว วันที่ฉันไม่เหลือใคร เธอก็เป็นหนึ่งเดียวตรงนี้เคียงข้างกัน ในวันนี้ต้องบอกออกไปสักที เธอช่วยฟังความรู้สึกนี้ที่มีจะได้ไหม อยากจะบอกมาตั้งนาน แล้ววันนี้ก็เป็นใจ ถ้าเธอพร้อมฉันเพียงอยากบอกไป ให้เธอแล้วทั้งใจ Target ไม่ว่าเมื่อไรไม่ว่าที่ใดจะยังมีเสียงของเธอตามฉันจนเจอ เติมเต็มความหวังและทำให้ฉันยิ้มได้ ให้ไว้เธอเห็นหรือเปล่ามีแสงประกายจากเราเพียงแค่มีกันมันก็พิเศษ เธอคือสวรรค์และทำให้ฉันยิ้มได้ Ring of Light เธอเป็นเพลงที่คอยกล่อมให้หลับฝัน Get that target on เธออยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา เพราะฉันมีเธอตลอดมา